สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับเกม Midnight Ghost Hunt นั่นเองครับก็สำหรับเกมนี้ก็กำลังแจกฟรีอยู่ที่ Epic Game Store นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถมารับเล่นได้ฟรีๆเลยนะครับก็สำหรับเกมนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ฝ่ายนะครับก็คือเป็นฝ่ายล่ากับฝ่ายถูกล่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเป็นฝ่ายล่าเนี่ยก็จะเล่นเป็นคนที่จะต้องทำการหาผีให้ได้ตามเวลาที่กำหนดนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเราเล่นเป็นผีเนี่ยก็คือจะต้องทำการซุกซ่อนตัวเองนะครับให้นานที่สุดจนครบเวลานั่นเองครับจึงจะชนะเอาละ เดี๋ยวเราดูกันครับว่าเกมนี้จะสนุกหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องผมด้วยนะครับ โอ้โห เปิดฉากมาผีแม่งวิ่งวิ่งเอ้ย
โอ้โหเออ
เฮ้ยเห็นนะเห็นนะเห็นนะตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนนะตรงนี้ปะตรงนี้ปะ
เอาวัน
ตรงไหนวะ
ไม่ใช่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 
แถวเนี้ยแหละ
แถวนี้แถวนี้แถวนี้
นี่ปะนี่ไงนี่นี่นี่อยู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 ่นี่เอ้ยมันปลอมตัวปลอมตัวมันเก็บแตกหนึ่ง
ตัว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 
แม่ง
ตามมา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 
อะไรคือการที่แม่งมา ซ่อนให้กูเห็นวะเนี่ย แตกสอง
เฮียอะไร
อะไรของมึงเนี่ย
เฮียอะไรวะ
อะไรคือการที่แม่ง ซ่อนให้เห็น
เฮียแบบมันก็ได้ขัดตีนเลย
เฮ้ยมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
เอ้ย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 ยิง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  ยิงเออแตกไม่มีใครเอาอันที่เก็บมาเลยเหรอ
เดี๋ยวผมเกิด
อันที่ดูดไม่ได้เอามา
เมื่อกี้แม่งชุบแม่งอย่าง
ไปข้างหน้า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 
เอากระดูก
slow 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 ไปแล้ว slow ไปแล้วอ๋อ หนีไปแล้วอุ้ย
ดูละดูละ
เฮ้ย มันบินขึ้นไปข้างบนอะ
เฮ้ยนี่ไงนี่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  จุดไฟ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  slow อยู่ มันหนีไปแล้ว เป็นถังเบียร์เป็นถัง หายไปแล้วไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยเห็นแล้วแล้วปิงผมปิงผมปิงผม
ไปไหนวะ โอ้เมื่อกี้ฆ่ากันนิดเดียวเอง
แม่งตรงผมตรงผมตรงผม
โอเค
ไปกำลังไป
ไป
เฮ้ยผมตกมาข้างล่าง
แรงมากแรงมาก
ตายตาย
โอเค
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวหา
เกมนี้มันง่ายเลยโอ้โห
จริงๆตามบอทก็ได้ บอทมันจะรู้อะ
นี่แบบมันยิงหาอะไรทุกอย่างแบบนี้
เออแสดงว่าอยู่ในแถวบอทนั่นแหละ
ไม่ถ้าบอสผมเดินผ่านมาแล้วไม่มี ปืนไฟ damage มันเบาวะ
ไม่มันติดเรื่อยๆไงโดน
มันแรงแล้วมัน
damage เรื่อยๆถ้าโดนตัว มันจะเผาเรื่อยๆข้างล่างไม่มี
ข้างหลังไม่มี
เหลืออีก2 นาทีครึ่ง เปิดสแกนหาเลย
เหลือเวลา
ชั้นใต้ดินไม่มี
ตอนนี้เวลาเราเหลือๆมาก
อุ้ยโดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเจอแล้ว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 นั่นไงนั่นไงนั่นยิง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 
เจอแล้ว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  โอ้โหโมสโลโมสโล
ไปนู้นแล้วไปนู้นแล้วไปนู้นแล้วไปกล่องนู้นแล้วไปนู้นนู้นนู้นอยู่นู้น
โอ้โหโอ้โหแม่งบอดผิวจัดเลย
นี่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 อยู่หน้าผมอยู่หน้าผมมานี่เฮ้ยมันหนีอยู่แล้ว
บอดมันปุ๊บ ก็แบบรู้จังว่า
ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ คิมวิ่งตรงนี้อีกแล้ว
หายจะหายเวลาจะหมดมันต้องไปเปลี่ยนของก่อนไม่ได้
ไปไปไปถอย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 เลย20ไปแล้ว บอทเป็นจูเก่งเกิน บอท ไปเลยจ้ารวมตีตรงที่เดิมอุ้ยโดน ไม่ให้โดนกับดัก ตรงนี้เลย มา
มาแล้ว
ไอ้บอทโง่
กดโอ้กดพิษ
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หาดิ
ของบอทมานี่เลยลูกมานี่เลยลูกเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าหน้า
นู่นนู่นนู่น
ขวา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 
หน้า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 ข้างบนด้วยข้างบนบนหลังคาด้วยบนหลังคาด้วยระวังระวังถอยมาระวังหลังคา
โดด โดดโดดโดด
หลังคามีตัวหนึ่ง หลังคามาแล้วบนหลังคามาแล้วยิงมัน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 
เฮ้ยมันคิววอคิววอมันคิวยัดมันคิวยัด
เฮ้ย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  เฮ้ยระวังระวังระวังมันปลอมเป็นเพื่อนปลอมเป็นเพื่อนอุ้ย แตกหนึ่งชิบหาย
โอ้ยตาย
เรียบร้อยเดี๋ยวแบกให้กูไอ้เหี้ย
มันปลอมเป็นเพื่อนเราโอ้โห เอ้ยเอ้ยนั่นมันเลย1-1แล้ววะ ข้างหน้าข้างหน้าวางด้วยนะ มันจะไปชุบเพื่อนมันอ่ะเอ้ยชุบไม่ได้แล้วปะเออระวังโอ้โอ้โอ้นิดเดียว
เฮ้ยเอาวะ
ระวังวันออก ระวังทางขวานะ ระวังระวังหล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 ัง
หลังหลัง
มันปลอมเป็นตัวคุณเองอ่ะ <laughs> เบลมันมาแล้ว
เนี่ย
นะระวัง เอาวะ เอาวะ
ไม่ได้กูชุบนะไม่ได้กูชุบนะไอ้เหี้ย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้มาแล้วเอ้ยเออนั่นแหละนั่นแหละ เดียวนิดเดียวนิดเดียว เนี่ยแมงจูแมงจู มีคนปะเนี่ย อย่ายิงมันก็ได้ไม่ เออมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังเฮ้ยคน กับคนว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอ้ยโอ้
โอ้โหแม่ง
เฮ้ย
นิดเดียว
เฮีย
ทีเดียว
ไม่เป็นไร
ผมติดเก้าอี้อะปัญหา ไม่ได้ดู
เฮ้ยพวกคุณแพ้ผมอย่างนี้ได้ไง
แพ้คน
ไอเวล10มันแบก
ครับผมไง
ใช่เหรอบอลลอนเหรอ
เออว่ะแต่บอลลอนนี่ว่ะ โอ้
ปัญหาคือว่าถ้าผมไม่ติดเก้าอี้มันได้แล้ว
ไอ้ไม่รู้หรอก
เรียบร้อย
<laughs>
ใช่
ไม่รู้หรอกว่าผมคืออันนี้ผมไม่รู้หรอก
เออ
<laughs>
ไม่ผมเอาไอ้เหี้ยก่อนเลยอันดับแรกไอ้เหี้ยแต่ประหลาดจัด
มันเดินผ่านผมมาหลายรอบอะไรด้วย
เฮ้ยมันไม่รู้หรอกเนี่ยมันไม่รู้ เนี่ยอยู่ในที่ที่แบบมันไม่รู้หรอกมันเดินผ่านหลายรอบมากอะอยู่บนหัวมันเนี่ยแหละ ตัวคอนนี่แม่งวิ่งไล่ทุบทุกอย่างเลยที่ขวางหน้า
อืม ตัวแม่งหลอน
มันตายไปแล้วไอ้ตัวโคนอะ
ตรงนี้มันโคตรเนียนเลยวะ
ไม่ตรงผมเนี่ยตัวค้อนแม่งไล่ทุบอยู่เนี่ยตรงเนี้ย มีใช้ค้อนอยู่ตรงเนี้ยสองตัว ไล่ทุบทุกอย่างตอนเนี้ย
เอาเนียน
แม่งสแกนหาอยู่มันไม่รู้หรอกว่าผมอยู่บนหัวมัน <laughs> อย่างเกลียด
อย่าบอกนะคนแมนทำเหมือนกับผมอ่ะ
ไม่เหมือน ตัวแมนแบบ
ใหญ่มากผมว่าเขา
เอ้ย ทุกคนก็เห็นนะเออทุกคนเห็นหมดอะแต่ทุกคนแบบไอ้เหี้ยไม่สนใจอะ แต่ผมจะยิงไอ้เหี้ยได้ก่อนเลยอันดับแรกไอ้เหี้ยแปลกประหลาดจัด
เฮ้ยอย่าเงยหน้าขึ้นมานะมึงอย่าเงยขึ้นมานะ
อยากเห็นว่ะ
<laughs> แบบเป็นผมก็คือไอ้เหี้ยนะยังไงก็ต้องโดนยิงอะ
อย่าเงยขึ้นมานะมึงอย่าเงยหน้าขึ้นมานั่นแน่ อย่าไม่เอา
ไอ้เหี้ยสัญญาไอ้เหี้ยคนได้ใจไอ้เหี้ยสัญญาแม่งตรงนี้ก็เต็มนี่หว่าทำไมหาไม่เจอวะ แม่ง เอ้ยได้เวลาเป็นผีข้ามแม่งละโดนแน่เอ้ยมันอยู่บนดาด
อย่าไปเกิดใกล้ๆมันนะเพราะว่ามันมีแบบคูลดาวนะคูลดาวเกิดนะ
มันอยู่บนดาดฟ้ามันอยู่บนดาดฟ้าที่คุณแมนอยู่ตอนแรกอะ
อยู่ตรง ลานฟ้า
ใช่ใช่ที่คุณแมนอยู่ตอนแรก
ตอนนี้มันยิงเช็คทุกอย่างเลยอย่ายิงเช็คกูแล้วกันเอาละน้องเอ้ยปุ๊บ
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่อุ้ยแม่งลุยอี อี อีแตก ไปละกูไม่อยู่ละ สิ่งแบบ
เหลือตัวเดียว
โอ้ยอืม อืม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 ล้มอีกหนึ่งเอาละเหลืออีกสองตัวโอ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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 เม็ดโอ้ย
อยู่บนดาดฟ้าสองตัว
เจ็บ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  ขึ้นไปไงมันอะ
เอ้ยคุณมามันดูดเลือด
เอาวินเฉยเลย
ใช่
ไอ้พวกหานี่แม่งโดนระเบิดผมไปตายไปสามตัว
จริงเหรอ
ใช่แม่งระเบิดอ่ะแม่งเอาครัวมาทุบแล้วมันก็โดนระเบิด แล้วผมก็โยนตัวเองออกไปพีชี่เหมือนไอ้ทิชชี่เลยแบบ
เอ้ยสายพานเนี่ยคุณแมนเกียน
เด็กเป็ดเด็กเปรตเด็กเปรต
เฮ้ยมันถึงเวลาอุ้ยไม่ทันละ
เออสายพานสายพานเนี่ย
อย่าเกลียนเลยโอ้โห
เอ้ยสายพาน
เฮ้ย
เออเออสายพานไปแล้วเจอกัน
เฮ้ยคุณจะชนผมโอ้ยอย่าชนผม
โอ้สายพาน
เด็กเปรตไอ้น้อง
เป็น
คุณโค้ดเอาระเบิดใส่ผมได้ไหมเอาระเบิดใส่ผมได้ไหม
กล่อง
เออนะหาของมาใส่เยอะๆเลย
ไม่ได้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 
ไหนวะ
มันไกลเกินเหรอ
ไปบ้างไปบ้างไปบ้างไปสะพานบ้าง
อ่ะคุณเบนนี่เดี๋ยวเอาคุณเบนนี่เอามา คุณเออเออเดี๋ยวผมสลับเดี๋ยวผมใส่เด็กเปรตอะไรแบบเลย
คือผมรอแล้วแม่งมา
สายพานสายพาน
อ่าใส่เด็กเปรตละใส่เด็กเปรตละ
มันมาแล้ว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  ยังเกลียนอ่ะบอกเลยยังเกลียนอ่ะ
แต่ชนผมอย่าชนผม
ถ้ามาปุ๊บผมจะคามิกาเซ่แล้วก็ถ้าแม่งมาตัวเดียวอะ
คุณไม่เป็นไรจักรยาน
มันติดมันติดมันติดเฮ้ยอย่ายิงมันนะเว้ยอย่ายิงแม่งยิงยิงด้วยโอ้เอ้ย
ระเบิดระเบิด
เอ้ย
อู้
อยู่ไหนอ่ะโยข้างหลังคุณแมนอ่ะ
โอ้เจอละ
อ้าวคุณแม่ยังเป็นกล้องอยู่เหรอ
ใจเย็นดิผมสับอยู่ผมสับอยู่ ไม่รู้หรอก ไม่รู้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  อย่ายิงกูนะมึงอย่ายิงกูนะมึงอย่ายิงกูนั่นแหละ
มันเห็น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  กูต้องกระโดดใส่หน้ามาแล้ว
คุณแมน
ต้องจุกแล้ว
มันสแกนไปเถอะ
จุกเข้าสายพานเลย
เกลียนอะเกลียนโคตรๆอะบอกเลยโคตรเกลียนอะ
วิ่งไวด้วยนะถ้าเรากดเดินกดวิ่ง
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ๋อ
มันอยู่มันยิงกันเละเทะเลยแต่ตอนเนี้ย ยิงเข้าไปอะ
โอเคหิวละหิวละหิวละ เอ้ยโอ้โหมันถือที่แกใกล้ๆมัน
สแกน
ที่สายพานแบบโคตรปั่นอะ แบบปั่นประสาทจัดอะสายพาน
มันเห็น คุณแม่มันเห็นแล้ว
เห็นเนาะเห็นอะไรอะ
มันเห็นไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ฮาพูดอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออลงช่วยลงช่วย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้หนีละหนีสิงอันอื่นละ
มึงรอดให้ได้เลย
ยิงกล่องไปเถอะมึงอะ
<laughs> เออเหมือนมันยิงกอง
เดี๋ยวผมคิวให้เดี๋ยวผมคิว
อย่างเกลียนอะบอกเลยอย่างเกลียนอะ
เอ้ยผมเอาแบบยกของมาปั่นมัน
บอกเลยสายพานแม่งเกลียนมาก
รอ เฮ้ยถ้ามันมาเล่นแถวสายพานไม่มีหายแม่งวนสายพานกับเราเลย
คือมันหาไม่เจอไงเนี่ยสายพานแม่งหายากอะ
เอ้ยคุณแม่เดี๋ยวผมโยนของมาหาคุณเรื่อย
เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งมันใช้เรดาร์นะระวังเลยนะ
ๆคุณแม่ผมเอาของมาหาคุณเรื่อย
อันตรายมากเลย
เอ้ยเราจะเกิดแล้วอ่ะเรามารวมตัวกันไหม
โอ้ย
ๆเออคุณแม่ตาย
แตก
รวมรวมรวม
ไป
ตายละ
รวมรวม
รวมรวมรวมไปข้างนอกไปข้างนอก
เดี๋ยวผมจะไปตรงเอ้ยไปตรงที่ซื้อของมาดีกว่า
เฮ้ยรอ
เอามาตรงผมไหมตรงผม
3
ตัวซื้อของตัวซื้อของมีตัวหนึ่งตัวฟรี
1 แหละเอาแม่งเลย
ช่วยคุณบาลอน โอ้ยผมตาย
เฮ้ย
แม่งจุกดีแล้วกันจุกดีแล้วเกินจุกดีแล้วเกิน
ไม่ดีเลย
จุกดีแล้วเกินจุกดีแล้วเกินนี่แตกนี่ เนียนจนวินาทีสุดท้ายแต่แม่งโดนตบอ่ะโอ้โห
เนี่ยดู
เพื่อ
อีแป๊บ
ทีม
เข้าห้องน้ำ
แบบ ภาพพุทธคุณแม่งอย่างธรรมดาเลย
เดี๋ยวผมมาแบบ
โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกม Midnight Ghost Hunt นะครับถ้าหากว่าใครอยากให้ผมทำต่อนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเอาละสำหรับ part นี้ก็คงจะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม